สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะ ความรู้สึกเขาเป็นยังไงมั่งนะ เป็นไงมั่งจ๊ะพ่อคุณแม่คุณของลูกดวงของแม่หมอพ่อคุณลูกแม่คุณของลูกดวงของแม่หมอนะ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ตาแล้ว Chariot Chariot นี่หมายถึง ความมุ่งมั่นนะ อืม ความมุ่งมุ่งมั่น การเดินทาง การจดจ่อ แต่ก็ยังไม่รู้ เมื่อไหร่ยังไม่ได้ชัดเจน แล้วมีเก้าไม้มากำกับอีกนะคะ เขามีความรู้สึกกับคุณมาก ๆ เลยนะ ตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงมั่งนะ เขามีความรู้สึกกับคุณมาก ๆ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ แต่ก็ยังรอก่อน เพราะว่าสถานการณ์เงียบเหลือเกิน คุณตัดเขาไปแล้วนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมี commitment serious จริงจัง หรือมีทั้งคู่นะคะ หรือถ้าไม่มีโสดก็คือแบบ คุณก็อาจจะอยู่กับพี่ๆน้องๆของคุณหรือพี่ป้าน้าอาอะไรก็ว่ากันไปในครอบครัวใหญ่ของคุณนะคะ คุณมีความสุขของคุณดีนะ และเขาก็เลือกที่จะเงียบกับคุณ เพราะว่าเขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้สนใจเขาแล้วไม่ได้แบบไม่ได้โฟกัสที่เขาแล้วนะคะ คุณโฟกัสที่ครอบครัวของคุณ The Magician เขาก็มีความเข้าใจนะ มีความเข้าใจคุณ แล้วก็ยังรักคุณอยู่ เนี่ย Queen of Cup คุณยังเป็นคนที่เขารักอยู่ ว้าว แล้วก็มี King of Cup ตามเข้ามา ความรู้สึกเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณก็คือความรักโรแมนติก อยากที่จะได้เป็นแฟนกันกับคุณนะ นั่งแท่นเป็นสามีภรรยากันเลยทีเดียว ว้าว Wheel of Fortune ออกมา เขารอเขารอ The เอ่อ The The Emperor The Emperor เขารอแบบนิ่งๆ เงียบๆ สไตล์เขาสไตล์เขาคือแบบ ก็เฉยๆ มีความสุขก็เฉยๆ มีความทุกข์ก็เฉยๆ มีความรักก็เฉยๆ นะ <laughs> เฉยไปเลยจ้า <laughs> ไม่ต้องรอนะ แต่เขารอนะ เขารอ เพราะว่าสถานการณ์นิ่งเงียบมากๆ และความรู้สึกเขาที่เกี่ยวกับคุณก็คือยังมั่นคงอยู่ ยังรักคุณ แต่ว่าก็ไม่ได้วิดไว้กระตุ้งหู ไม่ได้แบบ romantic love แบบหวือหวาอะไรนะ รอนิ่ง ๆ อยู่ในที่ของเขา Page of Wands เขาก็ Page of Cups คือเขาอะ ทำแต่งานนะ ทำแต่งาน King of Swords Page of Swords และ Eight of Swords โอ้โห ดาบ สามดาบ คือเขาเนี่ยทำแต่งานไม่โฟกัสเรื่องของความรักนะ เขามีความแบบมุ่งมั่นที่จะแบบวางดาบลงหมายถึงก็ ก็เงียบกับคุณไปก่อน ยังไม่ action พอวางดาบลงเสร็จแล้ว ดาบเขาก็ตั้งขึ้น <laughs> คุณ คุณรู้ไหมว่าเขาโฟกัสแต่เรื่องงาน แต่เขาก็ยังรักคุณนั่นแหละ พอคุณตั้งดาบใส่เขา เขาก็เลยตั้งดาบใส่คุณ เขาก็เลือกที่จะเงียบนะ เอ่อ เลือกที่จะเงียบ แล้วเขาก็วางดาบลง ก็หมายถึงว่าอยากที่จะ move on แต่เขา move ไม่ได้ <laughs> เขา move ไม่ได้ เพราะดาบมันตั้งขึ้น <laughs> อะไรตั้งขึ้นมั่ง <laughs> ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละ ก็คือเขา move on จากคุณไม่ได้อะนะคะ แล้วความรู้สึกเขาเป็นยังไงช่วงนี้ ก็นั่นแหละ เขาก็ยังรักคุณ มั่นคงอยู่ แต่เขารู้สึกพังทลาย อืม เกี่ยวกับคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ใจดี คุณเป็นคนที่แบบหนึ่งถ้วยอะ คุณ คุณเป็นคนที่รักเขาอะ คุณมีความแบบรักต่อเขาอะ อืม แต่ความสัมพันธ์นี้เลือกที่จึง เอ่อ ความสัมพันธ์นี้คือหมายถึงว่า ต้องเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ เงียบอะ แบบเปิดเผยความ ความแบบเปิดเผยต่อสาธารณชนไม่ได้ ก็เลยแบบแอบคบกันลับๆ แล้ว แล้วแบบเกิดพังทลายขึ้นมา ก็เลยต้องเลือกที่จะเงียบ เขาก็เลือกที่จะเงียบไปก่อน แต่คุณยังทำให้เขาเนี่ยหลงไหลคลั่งไคล้คุณได้อะนะคะ เขาแบบยอมคุณอะ ยอมมากๆเลยแบบอยากที่จะไปนอนคลอเคลีย คือยอมแล้ว รักคุณคนเดียว ก็ยังรักอยู่ อ่า แล้วรักอยู่แล้วเขาจะ action อะไรไหม อ่ะ ดูซิ เขาจะ action อะไรไหม จากหน้าไพ่นะที่เปิดไปเนี่ยนะคะ ก็คือเขาก็รอคอยแบบนิ่งๆ รักอยู่เงียบๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะนะคะ มาดูกันว่าเขาจะ action ไหม อืม ก็เป็นแบบประมาณว่า เขาอยาก action เป็นประมาณว่าเขาอยาก action แล้วเขาจะ action ไหม ก็รอคุณนะ เขารอคุณ เนี่ยเขาถือเหรียญไว้รอคุณเนี่ย The Empress รอคุณเพียงคนเดียว แล้วเขาก็ ถ้า ถ้าคุณเงียบกับเขาไม่โฟกัสที่เขาหรือไม่ ไม่ตามเขา เขาก็จะโฟกัสแค่เรื่องของการงานการเงินเท่านั้น เขาก็ เขาก็จะไม่สนใจใคร อ้าว แล้วช่วงที่เงียบเนี่ยเขามีใครไหมเนี่ยดูแสแอะมีใครไหมหืมเงียบเนี่ย ต่างคนต่างเงียบเนี่ย เขามีคนอื่นคุยไหม ทดแทนคุณเขาถึงได้เงียบกับคุณจัง นะ The World เอ่อ Four of Cups Seven of Cups สามดาบ แล้วก็เจ็ดไม้ สามดาบเจ็ดไม้ ออกมากำกับว่าเขาไม่มีใครนะ เขาไม่มีใคร เขาไม่รักใคร ไม่ no นะ สามดาบ no seven of cup ก็คือตั้ง <coughs> อย่างที่แม่หมอบอกนะคะว่า ถ้าคุณไม่ action อะไร เขาก็จะไม่สนใจใครทั้งนั้น เขาก็อยู่ของเขา เขาก็ทำงานของเขา ก็ไม่ต้องมีความรัก ไม่โฟกัสเรื่องของความรักนะ แต่ถามว่ามีใครไหม เขาก็เหมือนกับว่าก็มีเพื่อนอะนะ มีเพื่อนทางโลกออนไลน์ของเขาอะนะ ก็แบบเป็นเพื่อนกันใน สื่อโซเชียลอะไรเงี้ย ก็มีการส่องกันดูดูเฉยๆ แต่ไม่ได้ ไม่ได้เข้าหาไม่มีใคร เอาตอบง่ายว่าไม่มีใครนั่นแหละ ก็สบายใจได้นะ โอ้ สบายใจนะจ๊ะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะ อืมอ่ะไม่มีใครก็ไม่มีใคร แล้วนอยนอนนอนนอน <laughs> แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขาล่ะ จะเป็นอย่างไร นะ เพราะว่าเงียบ เงียบเป็นเป่าสากอะค่ะ ไม่ได้เป่าปี่นะ เงียบเป็นเป่าสากนะจ๊ะนะจ๊ะ มาดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเนาะ ว้าว คุณ past life relationship ตัดกันไม่ขาดหรอกคู่นี้นะ forgiving and learning จะมีการกลับมาคืนดีกัน This could be the one เพราะว่าคุณทั้งคุณและเขาอะนะคะ ต่างคนต่างรักเดียวใจเดียวนะ คุณคือคนเดียวที่เขารัก คุณเขาคือคนเดียวที่คุณรักนะ ต่างคนต่างรักก็มีการกลับมาคืนดีกันนะจ๊ะ แล้วแบบไหนอย่างไรนะ ก็นะประมาณแบบ ก็คือคุณสบายใจได้น่ะ เขารักคุณคนเดียว เขาไม่สนใจใครหรอก เขาโฟกัสแต่เรื่องงาน ที่ต่างคนต่างนิ่งกัน ก็เออ ก็อาจจะยังมีอะไรที่ไม่พร้อมหลาย ๆ อย่าง แต่จะได้กลับมาคืนดีกัน ต่างคนต่างให้อภัย ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าด้วยความรักเดียวใจเดียวของคุณกับเขานั่นเอง แต่ตอนนี้นะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะ ต่างคนต่างอยู่แบบประมาณว่าเออดูแลตัวเองไปก่อน โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อน แต่เป็นรักที่ปลอดภัยค่ะ เขาก็ไม่มีใคร คุณก็ไม่มีใคร ปลอดภัยแน่นอนค่ะ